โอเค จากนั้นเราไปต่อนะครับ คราวนี้ผมจะพาไปดู การทำ multiple linear regression นะครับ ซึ่งเหมือนผมจะเคยทำให้ดูแล้วล่ะที่เวลาที่ใช้ Excel มันง่ายมากนะครับ ก็ เอ่อผมจะเอาตัวอย่างนี้แหละไปทำให้ดูนะครับ ตัวอย่างนี้มันจะเป็นตัวอย่าง ที่เป็นตัวเลขล้วนๆนะครับ เดี๋ยวทำตรงนี้ให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอา สื่อ การสอนที่ผมเตรียมไว้ให้อะที่เป็นแบบเป็นเสี้ยวหนึ่งของที่ผมเรียนปอเอกเอาชุดข้อมูลมาลองฟิต อ๋อ นึกออกละ เราเคยทำ multiple linear regression ตอนชั่วโมงแรกเลยใช่ไหมที่ว่าฟิตข้อมูล การทำงานของ heat exchanger ใช่ไหม อ่า ทีนี้อ่ะมาลองทำอันนี้ดู เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าใน Excel อ่ะหมูมากนะครับ หมูมาก อันนี้เรียกว่าเป็น multiple linear หรือบางทีเขาก็จะเรียกสั้นๆว่าเป็น multiple regression อะไรเงี้ยนะ ก็เป็นอันรู้กันว่าเป็น multiple linear regression นะครับ ข้อมูลที่เรามีนะครับ ก็คือเนี่ย y ขึ้นอยู่กับตัวแปรต้นสองตัวนะครับ y ถ้าขึ้นอยู่กับ x หนึ่ง x สอง ให้ลอง fit curve ดูซินะครับ แล้วก็ ลองดูว่าสมการออกมาจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัว multiple regression เนี่ยหน้าตาสมการมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่หน้าตาของสมการมันจะเอาออกมาอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะครับ y เป็น ฟังก์ชันของ x หนึ่ง กับ x สอง นะครับ โดยที่ มีสัมประสิทธิ์อยู่สามตัวนะครับ ก็คือ เอ ศูนย์ ที่เป็นสัมประสิทธิ์ลอยๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เอ หนึ่ง เป็นสัมประสิทธิ์ที่คูณอยู่หน้า x หนึ่ง นะครับ เอ สอง เป็นสัมประสิทธิ์ที่คูณอยู่หน้า x สอง นะครับ เนี่ยคือโมเดลถ้าเป็นสามถ้าเป็นตัวแปรต้นสองตัวนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแปรต้นสามตัวมันก็ขยายเทอมไปอีกก็จะมี เอ สาม เอ็กซ์ สาม นะครับ หรือมันจะมี เอ สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ ห้า เอ็กซ์ ห้า อะไรเงี้ยไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ เอ่อ อ่ะกลับมาดูว่าเราทำยังไงนะครับ ผมก็ไปเตรียมชีตเอาไว้นะครับ แล้วผมก็เอา ข้อมูลไป นะ เดี๋ยวจะไปทำ regression ให้ดูนะครับ นี่คือข้อมูลที่เรามีนะครับ ทีนี้ มุมมองที่ทำ regression สะดวกเนี่ย ผมมักจะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ ผมมักจะเรียงแบบนี้ ผมมักจะเรียง อันนี้เป็นความถนัดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไร อ่าผมมักจะเรียงแบบนี้ เนาะเรียงเป็นแนวดิ่งลงมาดูง่ายกว่านะครับ ทีนี้เออผมไม่รู้คุณทำอันนี้เป็นเปล่านะ copy แบบ transpose เนี่ย ผมจะ copy แนวนอนให้เป็นแนวดิ่งอ่ะผมก็มาวางตรงนี้ใช่ไหมกด paste นะครับ แล้วก็มี paste special นะครับ ผมแปะเฉพาะค่าแล้วผมก็ทำ transpose ด้วยนะ ก็จะกลับแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ผมเอา x หนึ่งมานะครับ วางตรงนี้ paste special เป็นเฉพาะ value แล้วก็ transpose นะครับ แล้วก็ copy x สองมานะครับ paste special value transpose นะครับ อ่ะผมก็จะได้อย่างนี้นะครับ อันนี้มีข้อมูลทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ มี เก้า ตัวนะครับ มี เก้า ตัว ก็มันจะมีหลักการของมันอยู่เหมือนกันนะ ก็คือคล้ายๆกับไอ้ polynomial regression เมื่อกี้ คือถ้าคุณมีตัวแปรต้น สอง ตัวนะครับ แล้วคุณจะ fit multiple regression เนี่ยคุณจะต้องมีข้อมูลอย่างน้อย สาม จุดนะครับ เหตุผลคืออะไรไปดูในคลิปนะครับมันจะเกี่ยวกับเรื่อง degree of freedom อะไรแบบนี้นะครับถ้ามีข้อมูลถ้าถ้ามีตัวแปรต้น สอง ตัว เราต้องมีข้อมูลอย่างน้อย สาม จุด ไม่งั้นเราทำ regression ไม่ได้นะครับ อันนี้เรามีตั้ง เก้า เนี่ยก็สบายมากนะครับ วิธีทำง่ายมากนะครับ ก็คือไปที่ data ใช่ไหม แล้วก็ไปที่ what if analysis ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมี เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปดูที่นี่นะครับ data analysis ตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บ มันก็จะเปิดเอา นี่ analysis tool ขึ้นมา เราก็เลือก regression นะครับ ถ้าเราไม่มีเมนูนี้นะครับ ไม่มีเมนู data analysis data analysis เนี่ย ให้ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ option นะครับ แล้วก็ไปที่ add in นะครับ ไปที่ add in แล้วเราก็ไปคลิกตรงนี้ครับ analysis toolpak นะครับ เราคลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มากด go ตรงนี้นะครับ เนาะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะติดตั้งแพ็กเกจนี้ให้เรานะครับ พอเรามันติดตั้งแพ็กเกจนี้ให้เราปุ๊บ มันก็จะมีเมนูนี้ขึ้นมานะครับ อ่าผมก็เลือกนะครับ ผมไปเลือกแพ็กเกจที่เป็น regression นะครับ โอเค อ่ามันก็จะถามว่า y คุณอยู่ไหน x คุณอยู่ไหนนะครับ y เราอ่ะก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ เราก็ไฮไลท์ให้หมด ส่วน x เราเนี่ยมีกี่ตัวนะ ไฮไลท์แบบนี้ไปเลยนะครับ ไฮไลท์คลุมไปเลยนะครับ ซึ่ง โปรแกรมมันจะรู้เองว่าคอลัมน์แรกจะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง คอลัมน์สองจะเป็น เอ็กซ์ สอง นะครับ โปรแกรมมันจะรู้เอง แล้วเสร็จแล้วครับ เนี่ยเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาเลือกว่าผลลัพธ์เราจะให้ไปแสดงที่ไหนนะครับ จะให้ไปแสดงบนช่วงไหนในชีตเรานะครับ ให้ไปแสดงเป็นชีตใหม่ หรือว่าให้แสดงเป็นไฟล์ใหม่ไปเลย เป็น workbook ใหม่ไปเลยนะครับ ก็เราเอาเป็นชีตใหม่ก็แล้วกันนะครับ สมมุติผมก็ตั้งชื่อตรงๆเลยเนาะ regression regression result นะครับ อ่า มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้เนี่ย ความหมายมันคืออะไรบ้างนะครับ ตรงนี้คือสัมประสิทธิ์สามตัวนะครับ ตรงนี้คือสัมประสิทธิ์สามตัว อันนี้คือ เอ ศูนย์ อันนี้คือ เอ หนึ่ง ที่อยู่หน้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ อันนี้คือ เอ สอง ที่อยู่หน้า เอ็กซ์ สอง นะครับ ส่วนความหมายพวกนี้เนี่ยต้องไปเรียนสถิตินะครับ ก็หลายตัวนี้ผมลืมไปแล้วต้องไปทวน แต่ว่ามีอันที่สำคัญก็เป็นตรงนี้นะครับ เป็น r square นะครับ ซึ่งก็ยิ่งใกล้หนึ่งยิ่งดี อันนี้ก็คือตามเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้สมการมาแล้วนะครับ สมการเราก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ y เท่ากับ เดี๋ยวผมต้อง copy ตัวเลขมาลืมไปแล้ว อืม copy ตัวเลขมา ยาวๆนี่เลยนะครับ อันนี้คือ เอ ศูนย์ เรานะครับ นี่คือ เอ ศูนย์ เรานะ ถัดไปก็อันนี้คือ เอ หนึ่ง ของเรานะครับ เวลาทำงานจริงๆ ไม่ต้องเอาไปแบบทศนิยมเยอะขนาดนี้นะครับ แต่อันนี้ก็ ก็เหมือนแสดงให้ดูเฉยๆเนาะตัวนี้ไป ตัวนี้จะคูณอยู่หน้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นลบใช่ไหมเป็นลบก็ก็เขียนไปเป็นลบนะครับ ตรงนี้คูณอยู่หน้า เอ็กซ์ สอง โอเค เนี่ยครับคือโมเดลเราเนาะเป็น multiple linear regression คำว่า linear ก็คือ ก็คือตัวแปรต้นเราเนี่ยนะครับไอตัวเนี้ยตัว เอ็กซ์ หนึ่ง หรือตัว เอ็กซ์ สอง เนี่ยมีกำลังเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่คูณกันไม่หารกันอยู่ ไม่ติดอยู่ในฟังก์ชันตรีโกณไม่ติดอยู่ในฟังก์ชัน log ln อะไรพวกนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลเรานะครับ โอเคไหม